สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับ วันนี้เราจะมารีวิวโน้ตบุ๊กที่เบาแข็งแรงทำมาจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ แบตอึดถึกทนแรมให้มาแบบครบๆเลยนะครับ ที่พูดมานี่คือตัวนี้เลยครับ Lenovo Yoga Slim 7 Carbon ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะฮะน้ำหนักคือเบามาก ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 1.1 กิโลเท่านั้นเองนะครับ และตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้ขนาด 14 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2.8K ความสว่างให้มาถึง 400 nits นะครับ อัตรา frame rate จออยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับ สเปคจอนะครับเป็น HDR 500 Back to นะครับ การ์ด Dolby Vision นะครับ จอเนี่ยดำก็ดำจริง ๆ เลยนะครับ แค่ตัวจอนี่ก็เทพแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับที่มาพร้อมกับ Windows 11 แท้ แล้วบวกกับมี Microsoft Office แท้มาให้ด้วยในเครื่องนะครับ คือซื้อเครื่องนี้ไปไม่ต้องไปซื้อ Windows ไม่ต้องไปซื้อ Microsoft Office ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะมีให้เลือกด้วยกัน 2 วัสดุนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แท้ทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อป แล้วส่วนอีกตัวนะครับจะเป็นวัสดุแมกนีเซียมอลูมิเนียมนะครับ ก็จะเป็นตัวรองลงมานะครับ แต่ตัวคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ย บอกเลยว่าทนทานแข็งแรงมาก เบาด้วย ความทนทานนะครับตัวนี้นะครับระดับ military grade นะครับ คือตอนนี้โน้ตบุ๊กทั่วไปในตลาดนะครับ ถ้าอยากจะขายได้อย่างน้อยๆ ความทนทานต้องระดับ military grade แบบนี้นะครับ ตัวนี้ชาร์จ 15 นาที สามารถใช้ยาวนานได้ถึง 3 ชั่วโมงเลยนะครับ ใครที่แบบว่ารีบๆ อะไรอย่างเงี้ยแบตมันจะหมดแล้วแบบมีเวลาชาร์จได้แค่แป๊บเดียวเนี่ย ตัวนี้ชาร์จ 15 นาทีใช้ได้นานมาก 13 ชั่วโมง แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ ถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มเต็มเต็ม steam นะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 14 ชั่วโมงเลยนะครับ ภายนอกการดีไซน์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบว่าเลิศเลิศมาก ดูดีแข็งแรงทนทาน แล้วชิปเซ็ตประมวลผลภายในนะครับ ตัวนี้เลือกใช้ AMD Ryzen 7 นะครับ การ์ดจอเป็น Radeon นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาง่ายๆอ่ะ เครื่อง PC ที่ผมใช้อยู่นะครับ ข้างล่างที่ใช้ตัดต่อคลิปนะครับ คลิปนี้ด้วยนะครับ ใช้แค่ Ryzen 5 เองนะครับสำหรับ CPU นะครับแรมที่เขาให้มานะครับ ให้มาถึง 16 จิกนะครับ แล้วหน่วยความจำนะครับ ก็ให้มาเป็น SSD 512 เลยนะครับ คือเร็วแรง เบา ทน สวย ครบในเครื่องเดียวเลยคือ จอเทพด้วย โอ้โหสุดยอด เรามาดูรอบๆกันนะครับ รอบๆของตัวนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้จะมีพอร์ตเสียบ Type C มาให้นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่จะปิดการใช้กล้องเว็บแคมนะครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านข้างตรงนี้เป็นปุ่มเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวฝั่งนี้ก็จะเป็น Type C หมดเลย มีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้ด้วย อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ สายชาร์จแบตนะครับ แล้วด้วยการที่เขาเป็น Type C ทั้งหมดทุกอันเลยนะครับ เขามี hub ให้มาแยกด้วยของ Lenovo เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีช่องเสียบ USB มีช่องเสียบ HDMI มีช่องต่อจอนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นสาย USB พวกนี้นะครับ มันจะการถ่ายโอนข้อมูลการอะไรพวกนี้มันจะเสถียรมันจะเร็วกว่า USB ปกติมากเลยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ที่ผมใช้พวกฮาร์ดดิสก์พวกอะไรพวกนี้ ถ้าเป็น Type C เนี่ยคือแบบแม่งโคตรเร็ว เร็วแบบเร็วมาก อย่างตัวนี้นะครับ สเปคนี้นะครับ ตัวท็อปเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ Ryzen 7 มีการ์ดจอกราฟิกแยกต่างหากแรม 16 จิกผมว่าการทำงานกราฟิก การตัดต่อคลิป การพกพาอะไรพวกนี้นะครับ ง่าย น้ำหนักคือเบามาก แบตอึดแบตทนมาก ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่หาโน้ตบุ๊กดีๆอยู่นะครับ แล้วใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านใต้ ก็ลองกดเข้าไปดูข้อมูลไปดูราคาไปดูสเปคกันอีกทีก็ได้นะครับ ด้านใต้นี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับบ๊ายบาย